เคนะครับ ผมรู้ว่า ท่านผู้ชมบางส่วนนะครับ อาจจะเข้ามาดูช่องผม แต่ว่ายังไม่ได้กด ติดตามนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับ ก็ช่วยๆกดกันด้วยนะครับ ก็ถ้าคนไม่ช่วยนะครับ ก็หน้าตาผมก็จะเป็นเหมือนในภาพก็ได้นะครับ อืมนั่นแหละทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เราไปเข้าเนื้อหาคลิปกันเลย ไปเถอะ บาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ขึ้นมาเจอกับผม Hollystikman จะกลับจะเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Hero Battleground เองนะครับผม ซึ่งปกติผมก็ไม่ได้มาอัดแบบนี้เนาะ ก็นี่น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมเข้ามา อัดคลิปให้ทุกคนดูในแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมา รีวิวตัวที่มีชื่อว่า Jet Engine ใน map Hero Battleground ใช่แล้ว และท้ายคลิปมีสอน combo ของตัวนี้ด้วยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ใครไม่กดนะครับ ขอให้คุณ เกลือ โอเคนะครับ และนี่ก็คือ F และนี่ก็คือท่าทางการตีปกตินะครับ แปะ เป็นการใช้มาต่อยแล้วฮิตสุดท้ายเป็นการใช้เท้าเตะ knockback ออกไปนะครับ โอเค ต่อไปนั่นก็คือเอฟเฟกต์การ dash ใส่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เอฟเฟกต์การ down slam ฟึบ มีคลื่นความเร็วอยู่ที่ขานะครับ ต่อไปเอฟเฟกต์การ uppercut ครับ ฟึบ เป็นการใช้ขาเตะไปนะครับ โอเค ส่วน ไอการที่มันทุ่มแบบกระโดดทุ่มอะครับ ผมอันนั้นผมทำติดไม่ค่อยบ่อยนะ แต่แต่ผมจะขึ้นภาพเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับ นี่ผมขึ้นไปแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ครับ โอเค เริ่มที่การแนะนำรีวิว skill กันเลยไป โอเคนะครับ skill แรกนะครับ ชื่อว่า Recip Recipro Assault นะครับ สามารถ กดได้สามรูปแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกนะครับก็คือกดไปเลยครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ กดไปเลยจะเป็นการจับและกระโดดทุ่มลงมาแบบนี้นะครับ damage สิบเอ็ด damage ถ้วนนะครับ โอเค เราไปดูแบบชาร์จสองครั้งกันเลย ชาร์จสองตีนนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย โอเคนะครับ นี่คือแบบชาร์จสองตึกนะครับ นี่ครับ เป็นการพุ่งไปทุ่มและต่อยและใช้ขาแบบนี้เหมือนซันจินะครับ แล้วก็จะทำการต่อย knockback ไปข้างๆนะครับ ทำ damage สิบ สิบ เอ่มสิบอะไรอะ เมื่อกี้เลือดแปดสิบเก้าใช่ไหมทุกคนก็ทำ damage ไป หูสิบเก้า damage นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่แรงอยู่ โอเค และนี่ก็คือรูปแบบที่สามครับ ชาร์จแบบเต็ม max จะเป็นแบบนี้นะครับ พุ่งไปจับแล้วก็ต่อย combo แบบนี้ ต่อย knockback ไปด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ ทำ damage ถึง ยี่สิบเอ็ด damage กันเลยนั่นเองนะครับ ถือว่าแรงมากเลยนะฮะ สำหรับตัว Jet Engine เนี่ยครับ โอเค ต่อไปก็เป็นทางด้านของ skill สองนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย ไป้าย นะครับ ทางด้านของ skill สองนะครับ ชื่อว่า Turbine Barrage Barrage นะครับ Barrage นั่นแหละ เออทุกคนนั่นแหละ เป็นการเตะระยะใกล้นะครับ จะเป็นการเตะแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปเตะ combo บนฟ้าก่อนที่จะใช้ส้นเท้าตอกส้นลงมานะครับ ทำ damage ประมาณนะ ยี่สิบ damage นะครับทุกคน Jet Engine นะครับ ถือเป็นตัวที่แรงมากเลยนะครับ ดูแต่ละ skill ของมันนะครับ แรงสุดๆ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นทางด้านของ skill สามนั่นเองนะครับ ชื่อว่า Sound Breaker นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการชาร์จก่อนแล้วค่อยพุ่งไปด้วยความเร็วแล้วก็จะลากศัตรูมาด้วยแบบนี้นะครับ สามารถเอาไปต่อ combo ได้ ใช่ครับ โอเค ถึง การสอน combo ของตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นการ combo ที่ ผมคิดขึ้นมาเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดขึ้นมาเองเลยนะครับ โอเค เราไปดูกันเลย ไป้าย โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นทางด้านของ combo นะครับ สอง สาม หลังจากนั้นนะครับ จับไปแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ ทุ่มนะครับ dash ต่อเข้ามาแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ และทุ่มอีกรอบนะครับ และต่อด้วย skill สามชาร์จไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทุ่มนะครับ และ skill สองไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการทุ่มนะครับ หลังจากนั้นชาร์จครับ แล้วเข้าไปต่อนะครับ ตอนสุดท้ายนะครับ จะต้องเป็นการชาร์จแบบ ขั้นสามนะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งได้ไกลแล้วมันจะจับได้อะนะ โอเค เดี๋ยวผมจะโชว์ skill แบบ combo แบบ full เลยนะครับ โอเค ไปกันเลย เทปเมื่อกี้คือข้อผิดพลาดนะครับ โอเค นี่คือ combo จริงและ ผมต้องกำจัดไอ้ตรงนี้ก่อน เพราะเราต้องใช้นะครับ โอเค ฟืบ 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 ชาร์จเต็ม max หลังจากนั้น พอต่อยไปแบบนี้ครับ ให้ dash ตามแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ skill สามตามไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น แอม วันทุ่มครับ skill สองต่อไปครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้น skill หนึ่งต่อไปแบบสวยๆ ปิดฉากไปแบบนี้เลยนะครับ ปุ๊บ อ๋อแล้วก็นี่คือท่า finisher ของ skill หนึ่งนะครับ ผมลืมรีวิวไปเลย นี่ก็จะเป็น finisher ของ skill หนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับของ Jet Engine นะครับ แล้วก็ combo ที่ผมจะสอนนะครับ combo นั้นก็คือ combo สำหรับ basic นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปผมนะครับ หลายคนนะครับ อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ของ map Battleground หลาย ๆ map นะครับ ผมก็คาดหวังว่าสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่แต่ว่ามี Jet Engine แต่เล่นไม่เป็นนะครับ คิดว่า combo นั้นอาจจะเอาให้คุณนะครับ ไปสามารถต่อสู้ได้ในระดับหนึ่งแม้ว่ามันจะไม่สูงเท่าขั้นโปรที่ผมใช้ก็ตาม แต่มันก็พอต่อสู้ได้นะครับทุกคน ก็ขอให้มันเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หวังว่านะ มันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ โอเค คลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมและจิมมี่ ทิมมี่ บินดี้ แล้วก็ถ้าคุณไม่กดนะครับ คุณโดน ลูกเตะแห่งความเกลือตูมโอเคนะครับ โอเคนะ ถ้าคุณไม่กดนะครับ คุณโดนลูกเตะแห่งความเกลือแน่นอน ผมรับประกัน ถ้าคุณไม่กดคุณก็จะโดนแบบนี้นะครับ โอเค ฉะนั้นกดเลยนะครับ ใครไม่กดขอให้เกลือนะครับ โอเค Goodbye see you next week นะครับ ปิดท้ายด้วย แปะ แปะ แปะ